จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านผู้ยากไร้อำเภอเสลภูมิ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่ สอง ตำบลนางาน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้าน ตามโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม ให้แก่นายประสิทธิ์กันหาปล้อง โดยมีนางพัชรินทร์ตุลซอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเสลภูมิ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด เหล่ากาชาดจังหวัดได้ดำเนินโครงการสร้างและซ่อมแซมบ้านให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้งบประมาณรวม สี่ ล้านบาท ซึ่งมาจากรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล ในงานกาชาดจังหวัดที่ผ่านมา ที่มุ่งช่วยเหลือผู้ที่มีฐานะยากจน ขาดแคลนที่อยู่อาศัย หรือมีบ้านที่ไม่มั่นคงปลอดภัย โดยได้ดำเนินการสร้างบ้านใหม่จำนวน สิบแปด หลัง หลังละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และซ่อมแซมบ้านอีก ยี่สิบหก หลัง